สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายกลัวและไม่กล้าจีบ เขาบอกว่าเอาล่ะผม อันนี้คือ ผู้ชายพูดนะคะ เขาบอกว่าเขา จะ แตกแขนงออกเป็น2ข้อจะดีกว่า 55 จะได้ เข้าใจง่ายๆ คือด้านสว่างกับด้านมืด ก็คือเริ่มจากผู้หญิงด้านสว่าง หรือเป็นพวกวาสนาดีที่หนุ่มไม่กล้าจีบ หรือไม่แม้แต่จะคุยด้วยก่อนละกัน 1 คือผู้หญิงสวย สวยในที่นี้คือสวยมากถึงมากที่สุด สวยแบบทุกคนต้องบอกว่าสวยขนาดผู้หญิงด้วยกันยังการันตี เพราะการจีบสาวสวยมากๆทำให้เราคิดว่าเขาจะคุยกับเราเหรอวะ ถ้าเราไม่หล่อมากเหมือนโดมปกรณ์ลำ เราจะจินตนาการไปต่างๆนานา เช่น เขาคงมีแฟนอยู่แล้วมั้ง แฟนเก่าแม่งโคตรจะรวย เธอจะ ชอบแต่ผู้ชายรวยๆหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดของผู้ชายส่วนใหญ่เลยนะว่าคนสวยชอบผู้ชายรวย หยิ่งหรือเปล่า อาจไม่ 100% แต่หนุ่มๆส่วนใหญ่คิดอย่างนั้นจริงๆนะคะ 2 เขาบอกว่าผู้หญิงรวย รวยระดับขั้นเทพไม่ใช่รวยธรรมดาอาทิเช่นบ้านใหญ่เป็นคฤหาสน์ ขับเบนซ์สปอร์ตคันละ5 ล้าน จบเมืองนอกเป็นลูกนักการเมือง หรือนักธุรกิจระดับพันล้าน ตรงเนี้ยขอบอกไว้เลยว่าเรื่องจริง ผู้ชายอย่างเราๆนะ ไม่ชอบสาวที่ดูดีกว่าเรามากเกินไป เพราะมันจะทำให้เราดูแย่ บางคนอาจมองว่าเราไปเกาะเขากิน หรืออยากรวยทางลัด หรือว่ากันง่ายๆ ไม่มีปัญญาเลี้ยง ตามสเต็ปของแพง ตามสเต็ป ของแพง มากๆ ค่าบำรุงรักษามันก็จะสูงตาม กินข้าวมื้อละ 3,000 ปาร์ตี้คืนละหมื่น ถอดใจ 555 3 ผู้หญิงเก่งมากๆ เช่นระดับด็อกเตอร์ หมอผู้บริหาร CEO เหตุผลใกล้เคียง เมื่อกี้แต่ต่างตรงที่ว่าสาว ประเภทนี้จะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่า เพราะสถานการณ์ ทางการเงิน และงานของเธอสร้างขึ้นมาเอง ลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทต๊อกต่อยทั่วไป เป็นนายธนาคาร เป็นอาจารย์สอนพิเศษ เป็นครูจ้าง ขอโทษ เป็นลูกจ้างชั่วคราว และอีก หลายอาชีพ คุณจะจีบไหม บอกตรงๆว่าส่วนใหญ่ไม่กล้าหรอกครับ นอกจากชายคนนั้นจะมีธุรกิจส่วนตัว ทำงานอิสระจิตรกร ศิลปิน ดารา พิธีกร แบบเนี้ยมีลุ้นนะคะ เอาล่ะ เรามาต่อกันที่ด้าน ที่ด้านมือเลยดีกว่าสาวๆ เอ้ยไม่ใช่ด้านมืดเลยดีกว่าสาวๆ ด้านมืดคือ 1 ผู้หญิงที่ผ่านโลกมาเยอะ ก้านชีวิต กล้านแบบไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่เป็น แต่ถ้าเป็นแบบเดินไปเดินมาก็มีแต่คนทักว่ายายนี่เป็นแฟนเก่า ไอ้นั่นและไอ้นี่ โดนไอ้นั่น โอ้ย เยอะแบบนี้เราหนีก่อน แล้วกันครับ ว่าง่ายๆก็คือผู้หญิงที่มีแฟนเยอะ พวกเราไม่ชอบอายครับ 2 ผู้หญิงที่เสียงดัง กิริยาเสียงดังในผู้ชาย เราว่าแย่แล้วถ้ามันเกิดในผู้หญิงอันเนี้ยบอกได้เลยว่าจบ เสียงดังชอบโวยวายเหมือนเจ๊ก เมื่อ 50 ปีก่อนแถวเยาวราช แถมพูดจาหยาบคายอีก อันเนี้ยบ่งบอกถึงชาติตระกูลเลย เป็นผู้หญิงอ่อนหวานได้เปรียบกว่าเยอะนะครับสาวๆ 3 ผู้หญิงที่ อันเนี้ยอ่านแล้วอาจจะงง แต่เจอมากับตัวเองเลยครับพี่น้อง เช่นผู้หญิงคนหนึ่งสวยหุ่นดีแต่เวลาคุยกันแล้วมันโคตรจะไม่ใช่เลย คุยไม่รู้เรื่องอันเนี้ยมีจริงๆนะ <laughs> ต่อไปข้อที่4ก็บอกว่าผู้หญิงมีปม อันเนี้ยว่ากันไม่ได้ พวกมีปมหลังเนี่ยบางคนแก้ได้ บางคนไม่ยอมแก้หรือบางเรื่องก็แก้ไม่ได้ อย่างเช่น เป็นคนขาดความอบอุ่นมาตั้งแต่เล็ก มีแฟนก็โดนหักหลัง พวกสาวมีปมเนี่ยส่วนใหญ่จะขี้ระแวง ขี้หงุดหงิด ขี้น้อยใจ ใจร้อน อย่าคิดว่าผู้ชายอย่างเราไม่รู้ บอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเรารู้หรือสังเกตได้ว่าคุณมีปมในอดีตแล้ว คุณตัดมันไม่ขาดในอนาคตอันใกล้ พวกเราก็อาจจะเลิกกับคุณ ถ้าคุณยึดติดกับมัน และแก้ไม่ได้นะ แต่คนส่วนใหญ่มักแก้ปมกันได้ ไม่ว่าจะปลงตกเข้าวัดเข้าวา เริ่มต้นชีวิตใหม่กันได้เสมอนะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ลองเช็คกันดูนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงบางคนนะคะ ก็คืออย่าเขาเรียกว่าคือถ้าผู้หญิงบางคนที่แบบเก่งและฉลาดจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องลดทอนตัวเองลงมานิดนึงนะคะ ถ้าอยากจะมีแฟนเพราะว่าผู้ชายเขาก็ต้องการเป็นใหญ่ ไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะมีฐานะอะไรยังไงนะคะ อันนั้นมันเป็นบทบริบทของผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็นำมาฝากแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ